สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้รัฐก็ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็จะไปทำงานค่ะพี่น้องค่ะได้กระเป๋าเป้หนึ่งใบนะคะสำหรับใส่กับข้าวไปกินที่ทำงานค่ะและก็กระเป๋าผ้าหนึ่งใบสำหรับใส่หนังสือไปเรียนหลังเลิกงานค่ะพี่น้อง รัฐก็บ่มีรถนะคะบ่มีรถขับไปทำงานค่ะพี่น้องค่ะถามว่าลำบากบ่ในการเดินทางไปทำงานสำหรับรัฐรัฐก็ว่ามันบ่ได้ลำบากอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะว่าแต่ละมื้อว่ารัฐไปทำงานรัฐไปจั่งใดมาจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะ ออกจากบ้านรัฐก็ย่างค่ะพี่น้องค่ะจากบ้านไปป้ายรถเมล์ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที ช่วงนี้บรรยากาศตอนเช้าๆก็ดีแน่ค่ะพี่น้องต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีเหลืองใบไม้ก็เริ่มร่วงค่ะพี่น้องเพราะว่าเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน แต่ก่อนจะไปขึ้นรถค่ะพี่น้องเราก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อน ตู้นี้แหละค่ะคือตู้ขายตั๋วนะคะเป็นตู้ขายตั๋วอัตโนมัติมื้อนี้รัฐก็สิพามาเบิ่งว่าซื้อตั๋วซื้อแบบใด เราก็กดไปเลยค่ะว่าเราจะขึ้นรถจากหม้องใดไปหม้องใดนะคะ เขาก็จะบอกวิธี เราก็กดตามที่เขาบอกเลย รัฐก็จะซื้อตั๋วเป็นรายเดือนค่ะถ้าเป็นรายเที่ยวมันก็จิราคาอยู่สองยูโรเจ็ดสิบเซนต์นะคะมันก็จะแพงกว่ากันสำหรับรัฐรัฐซื้อแบบรายเดือนก็จะใช้ได้ทั้งรถเมล์และก็รถไฟนะคะก็จะประหยัดกว่ากันหลายเติบค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามื้อนี้รัฐคือสิบ่ได้ซื้อตั๋วนะคะพี่น้องคะเพราะว่ารัฐซื้อมาแล้วตอนต้นเดือนค่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งซื่อๆค่ะว่าวิธีการซื้อตั๋วเขาซื้อแบบใด พอได้ตั๋วแล้วเรียบร้อยก็มาขึ้นรถค่ะพี่น้องคะ ตอนเช้าๆรถก็โล่งโล่งค่ะพี่น้องคะผู้โดยสารน้อยคัก มีผู้โดยสารสามคนค่ะมื้อนี้ Danke schön, ciao. Schönen Tag auch. นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะทางไปทำงานของรัฐนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะเข้าป่าเข้าดงแน่ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคนค่ะฮอดที่ทำงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มี รถ มีเครื่องมือช่างนะคะ ตรงด้านหน้า มื้อนี้เขาพากัน มาขุดท่อค่ะ พี่น้องค่ะ เขาจะเดินสายไฟนะพี่น้อง ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวรัดขอตัวไปทำงานก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พอดี มื้อนี้รู้สึกว่า Hausmeister นะคะ เขาจะเข้ามา Hausmeister คนใหม่อะเขาจะเข้ามา ก็ต้องมาเตรียมตัว เตรียมตัวก่อนค่ะ ก่อนที่เขาจะมา ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ พอเลิกงาน แล้วก็จะมาท่ารถเมล์ค่ะพี่น้องอยู่ป้ายที่ลงมื้อเช้านี้ค่ะ แต่ว่ากะคนละฝั่ง เนี่ยแหละค่ะรถเมล์เขาก็จะมาตรงเวลานะคะ เว้นเสียแต่รถเขาเสียนะคะ เขาก็จะมาช้าแหน่ เนี่ยค่ะ ได้เวลาแล้วก็เห็นรถเมล์มาแต่ไกลๆนู่นค่ะพี่น้อง แล้วก็จะนั่งรถเมล์แล้วก็ไปต่อรถไฟ ไปโรงเรียนต่อค่ะพี่น้องคะ ฮัลโหล หลังเลิกงานแล้วก็มาเรียนนะคะพี่น้องคะกะอย่างสภาพที่เห็นนะคะหน้าดำหัวฟูมาเลยค่ะพี่น้องคะพอมาถึงห้อง
Links.
ก็พากันถ่ายรูปนะคะกับหมู่อยู่ในห้องนะคะหมู่ก็ซี้บอกนะข้างซ้ายข้างซ้ายงามงามเธอว่าซั่น
Links, Anna. Bisschen raus.
อื ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นรถค่ะพี่น้องคะ เลิกเรียนแล้วค่ะพี่น้องคะตอนนี้กำลังจะเดินไป ขึ้นรถนะคะไปขึ้นรถไฟค่ะพี่น้องกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ละกะย่างมาขึ้นรถไฟค่ะพี่น้องค่ะ เลิกโรงเรียนเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะเลย กะย่างจากโรงเรียนมาสถานีรถไฟกับประมาณห้านาทีค่ะพี่น้อง ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าๆค่ะกว่าสิกลับมาถึงบ้านก็มืดค่ำพอดีค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะการเดินทางของรัฐนะคะ กับการเดินทางด้วยรถโดยสารนะคะจากบ้านไปที่ทำงานและจากที่ทำงานไปโรงเรียนและก็จากที่โรงเรียนกลับมาถึงบ้านค่ะพี่น้องค่ะมาถึงบ้านกะสี่ทุ่มค่ะทุกมื้อค่ะพี่น้องค่ะกะเป็นแบบนี้ประจำนะคะมื้อนี้ก็รู้สึกเมื่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะรัฐต้องขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็พักผ่อนก่อนเด้อค่ะพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้รัฐก็ขอตัวค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะราตรีสวัสดิ์ทุกผู้ทุกคนค่ะ